นับเวลาถอยหลัง Switch 2 วางจำหน่าย 16 วัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมเองก็อยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ ก็มาพูดคุยอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับตัวแบรนด์ Nintendo กันสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ได้ไป สังเกตการณ์นะครับ แล้วก็ได้เห็น เหล่าพี่น้องเกมเมอร์นะครับในประเทศไต้หวันนั้นค่อนข้างที่จะคึกคักมากกว่าบ้านเราเยอะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ ถูกต้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะตลาดประเทศไต้หวันนั้นในวงการวิดีโอเกม โดยเฉพาะในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนั้นก็ คึกคักกว่าบ้านเราอย่างชัดเจนนะครับ เพราะอย่าลืมว่ามีตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Xbox นะครับเข้ามาตลาดอย่างเป็นทางการนะครับ แต่สำหรับตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Nintendo นะครับสังคมของประเทศไต้หวันนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า มีกลุ่มผู้เล่นนะครับ แทบจะทุกช่วงอายุนะครับ ทั้งเด็กเล็กๆนะครับ วัยรุ่น วัยทำงานนะครับ หรือจะเป็นผู้สูงวัยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะถ้าหากเราลองย้อนไปในยุคอดีต นะครับ ยุค 80 90 ผมก็เชื่อนะครับ พี่น้องเกมเมอร์ในประเทศไต้หวันนั้น พวกเขาเองโอ้โห ได้สัมผัสกับวงการวิดีโอเกมคอนโซล น่าจะมีจำนวนปริมาณที่เยอะกว่าเกมเมอร์ในบ้านเราอย่างชัดเจนนะครับ และนี่แหละก็เป็นตัวความรู้สึกนะครับที่ผมมาเยือนที่ประเทศไต้หวันนะครับ และเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันกับช่วงเวลานับถอยหลัง 16 วัน Nintendo Switch 2 วางจำหน่ายนะครับ เรียกว่ารายงานในตัวคลิปนี้ ผมยังอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ ส่วนตัวนับถอยหลังวันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไปชดเชยนะครับเร่งเอาให้ทันนะครับ กับตัวเวลานับถอยหลัง ตามสถานการณ์ปกตินะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนับเวลาถอยหลัง Nintendo Switch 2 15 วัน สวัสดีครับ